ช่วงเทศกาล สงกรานต์นะลูกนะ วันแรกผ่านไปแล้ว วันนี้วันที่14 2-3 วันนี่แหละ ที่เราจะต้องดูแล ช่วยกันคนละไม้คนละมือก็ทั่วโลกนั่นแหละไม่ใช่ว่าเฉพาะนี่นะลูก เที่ยวกันแต่ว่าก็ดูแลตัวเอง เราก็ไม่ทราบว่าสถานที่ตรงนั้นที่เราไปมีพวกโรคร้ายไหม โรคนี้ก็ไม่ส่งผลด้วยนะ มันก็อยู่ธรรมดาธรรมดาด้วยนะ อาศัยเด็กอยู่ คนแก่เข้าไปอุ้มเด็กก็ กระโดดคาบคอเลย <laughs> เนี่ยน่ากลัวอยู่นะ กลุ่มเสี่ยงก็เป็นเพียงระวังลูกนะ กลุ่มเสี่ยงหมายถึงว่าคนแก่ ที่มีสุขภาพไม่ดี เรียกว่ากลุ่มเสี่ยง พ่อก็เลยพูดให้ฟังเมื่อก่อนนี้ว่าถ้า <coughs> คุณงามความดีมันติดกันได้ง่ายเหมือนโควิดนี่โอ้ยเราจะไปทุกจุดนั่นแหละว่า พอเราเทศขึ้นหมอหนึ่งก็แหวกเข้ามาว่ายกหางตัวเองก็นะโอ้ยกูไม่ใช่หมานะลูกหลาน <laughs> เนี่ยมันก็มีศีลพระเทวทัต หลายกลุ่มอยู่เหมือนกันนะ นี่เราไม่รู้เรื่องอะไรว่าเราเทศเรื่องอะไร คิดว่าเราจะยกตนข่มท่านไปทำนองนั้นเราพูดถึงเรื่องศีล ใช่ไหมนะ ศีลวิสุทธิสมาธิวิสุทธิปัญญาวิสุทธิเราพูดถึงศีลอำนาจศีล อำนาจสมาธิอำนาจ ปัญญาที่สะอาดบริสุทธิ์ผุดผ่อง นั่นก็คือมหาบุญมหากุศลที่เต็มเม็ดเต็มหน่วย เนี่ยหากยังไม่ถึงมรรคถึงผล มันก็เป็นมหาบุญที่รวมแล้วรวมเล่ารวมแล้วรวมเล่า ในปัจจุบันส่งผลสู่อนาคตได้อย่างสมบูรณ์บริบูรณ์ ที่ว่าศีลวิสุทธิสมาธิวิสุทธิปัญญาวิสุทธิ หมายถึงความบริสุทธิ์ของศีลศีลก็บริสุทธิ์สมาธิก็บริสุทธิ์ปัญญาก็บริสุทธิ์บริสุทธิ์แบบไหนว่า อ้าวก็บริสุทธิ์ในการสร้างคุณงามความดีที่ไม่คิดที่จะผิดหลักธรรมหลักวินัย เนี่ย พ่อเราแม่เราพระพุทธเจ้าสอนยังไงเราก็เอาตามนั้น ก็ไม่ผิด เราไม่ผิดหลักธรรมหลักวินัยนี่เรียกว่าความบริสุทธิ์ของศีล ไม่ใช่ว่าบริสุทธิ์ของศีลนั้นทำตามใจตัวเองนะลูกมันไม่ได้นะ ศีลมีกี่ข้อ ศีล5ก็ตามศีล8ก็ตามนี่ ศีล10ก็ตามศีล227ข้อหรือพันข้อในบุพสิกขาก็ตามเนี่ยฉะนั้น เราต้องศึกษาความรู้ ระลึกถึงศาสดาเราพ่อเราแม่เราคือพระพุทธเจ้าปั๊บ นั่นมีใจที่บริสุทธิ์พุทธผ่องด้วยความเคารพผู้เป็นพ่อผู้เป็นแม่ ปฏิบัติตนเป็นคนดีเป็นพระดี เป็นสามเณรดี พ่อจะได้ยกย่องสรรเสริญเนี่ย นั่นก็ตั้งใจรักษาศีลที่เรียกว่าศีลวิสุทธิคือความบริสุทธิ์ของศีลเกิดอย่างนี้ ไม่คิดที่จะละเมิดสิกขาบทเล็กๆน้อย เพราะว่าเคารพพ่อของตัวเองคือพระพุทธเจ้านั่นเป็นพ่อเป็นแม่เป็นเหมือนพ่อเหมือนแม่ ถ้าเราไปคิดอย่างอื่นไม่ได้นะคิดว่าเป็นครูเป็นบานี่มันไกลนะลูกนะต้องคิดว่าเป็นพ่อเป็นแม่ความเคารพมันจะมี อีกแบบหนึ่งเป็นอีกแบบหนึ่งที่ฝังลึกถอนไม่ขึ้น มันจะเป็นความศรัทธาแบบ ลูกรักพ่อ เป็นความเคารพแบบลูกรักพ่อลูกเคารพพ่อ ลูกเคารพแม่ทำนองนั้น อันนี้ไม่ได้ไปเกี่ยวข้องกับอย่างอื่นเลยมันลงตอนนั้น อันนี้ความบริสุทธิ์ของศีลก็เลยเกิดเรียกว่าศีลวิสุทธินี่ ศีลบริสุทธิ์เป็นอย่างนี้มันก็เป็นมหาบุญมหากุศลเต็มเม็ดเต็มหน่วยดี สมาธิความตั้งใจมั่นที่จะพึ่ปฏิบัติคุณงามความดีนั่น เห็นไหม มีความตั้งใจมั่นที่จะพึ่ปฏิบัติคุณงามความดีตามหลักคำสอนของผู้เป็นพ่อคือพระพุทธเจ้า นั่น เพื่อเข้าสู่สุคติภูมิ นั่นมนุษย์สมบัติเทพสมบัติพรหมสมบัตินิพพานสมบัติหรือนิพพานในปัจจุบัน นั่นเรียกว่าโสดาสกิทาคาอนาคาและอรหันต์ ไม่คิดที่จะละเมิดสิกขาบทเล็กๆน้อยๆหรือ คำสอนของพ่อเล็กๆน้อยๆเก็บกำไว้หมดเพราะของเคารพผู้เป็นพ่อนะ เรียกว่าสมาธิตั้งใจมั่นเพื่อประพฤติปฏิบัติคุณงามความดีตามหลักคำสอนของผู้เป็นพ่อ นี่รักษาศีลให้สมบูรณ์บริบูรณ์นั่นแหละ นี่คือการตั้งใจมั่นที่จะรักษาศีลให้สมบูรณ์บริบูรณ์เรียกว่าสมาธิที่ตั้งมั่นตั้งใจมั่น ความบริสุทธิ์ของสมาธิที่เรียกว่าสมาธิวิสุทธิเนี่ยมันเป็นอย่างนี้นะ ปัญญา ไม่ได้ออกจากหลักคำสอนของผู้เป็นพ่อเลยพ่อสอนก็เอาตามนั่น โสเป็นโสตาย สละชีวิตให้เพื่อรักษามูลมรดกของผู้เป็นพ่อ ปฏิบัติตามหลักคำสอนของผู้เป็นพ่อเพื่อละบาปบำเพ็ญบุญละชั่วทำดี เข้าสู่สุคติภูมิปิดอบายภูมิเข้าสู่สุคติภูมิตลอดนะสุคติภูมิเบื้องต้นก็มนุษย์สมบัติ เทพสมบัติพรหมสมบัติ และนิพพานสมบัติเป็นที่หมายนี่ปัญญาต้องรอบรู้ อยู่อย่างนี้เรียกว่าปัญญาวิสุทธิ คือปัญญาต้องมีความเคารพในศาสดาในครูในบาของตัวเองในพ่อในแม่ของตัวเองนั่นจึงรวมเป็นมหาบุญมหากุศลที่ยิ่งใหญ่ที่เรียกว่าศีลวิสุทธิสมาธิวิสุทธิปัญญาวิสุทธินี่แยกกันออกมางั้น ไม่ใช่ว่าจะทำตามใจของตัวเองไม่ได้นะลูกนะยิ่งเทศกาลที่เราจะสร้างมหาบุญมหากุศลในช่วงเทศกาลสงกรานต์วันมหาสงกรานต์ ทำมหาสงกรานต์ให้เป็นมหาบุญมหากุศลให้ได้นะเพราะเป็นการหยุดงาน หยุดจากการทำงานเป็นวันที่ จากหยุดจากการทำงานส่วนตัวเข้าสู่ส่วนรวมแห่งครอบครัวที่อบอุ่น ได้มีโอกาสได้มากราบพ่อกราบแม่นั่น กราบพี่กราบน้องวงศาคณาญาตินั่นป้าน้าอาและสงน้ำเพื่อเป็นสิริมงคลมหามงคล ให้ลึกถึงคุณงามความดีที่มีต่อกันมันก็เป็นครอบครัวที่อบอุ่นแค่นั้นนะ มันก็ลงแค่นั้น มันก็ลงที่การสร้างคุณงามความดีอย่างสมบูรณ์บริบูรณ์นั่น น้ำ ตัวนั้นก็เป็นน้ำภายนอกด้วยและน้ำภายในด้วย ทั้งน้ำภายนอกที่ส่งผลในความชุ่มเย็นน้ำภายในก็ใจชุ่มเย็น ลึกถึงกันมีความสุขนั่นเสมอกันเหมือนเคยอยู่ร่วมกันมาตั้งแต่หลายภพหลายชาตินะดูสิมันก็มีความสุข แล้วจะเอายังไงอีกล่ะ ก็ระลึกถึงศีลศีลก็ไม่ได้ด่างพร้อย ระลึกถึงสมาธิก็ไม่ได้ด่างพร้อยระลึกถึงปัญญาก็ไม่ได้ด่างพร้อยก็ดังที่พูดให้ฟังว่าศีล วิสุทธิคืออะไรสมาธิวิสุทธิคืออะไรปัญญาวิสุทธิคืออะไรก็อธิบายแล้วตั้งแต่เบื้องต้นนั่น แล้วก็กระทำประพฤติปฏิบัติคุณงามความดีของเราเป็นมหาบุญมหากุศลสามอย่างนี้เต็มภูมิสมบูรณ์บริบูรณ์นั่นในงานมหาสงกรานต์เราก็ทำหน้าที่ลูกที่ดีกลับบ้าน หยุดทำงานก็หาพ่อหาแม่กราบพ่อกราบแม่กราบพี่น้องวงศาคณาญาติสวนเสเฮกาทางโลกบ้าง แต่ก็อย่าให้เกินไปเอาพอดีพอดีตามหลักคำสอนของพระพุทธเจ้าที่เรียกว่ากรรมคุณให้พอดี อย่าคือเกินนั้นมันก็ไม่ดีมันก็ไม่งาม นั่นก็เพราะว่าความบริสุทธิ์มันก็ไม่เกิดความบริสุทธิ์ของศีลความบริสุทธิ์ของสมาธิความบริสุทธิ์ของปัญญามันก็ไม่เกิดนั่นมหาบุญมหากุศลมันก็ไม่ได้เต็มเม็ดเต็มหน่วยนะลูกนะอันนี้พูดให้ลูกให้หลานฟังถึงบุญที่เกิดจากการตั้งใจมั่นบุญที่เกิดจากการรักษาศีลบุญที่เกิดจากการใช้ปัญญานั่นแล้วก็ทำได้ถึงยังไม่มากก็เพียรพยายามที่จะทำให้สมบูรณ์เต็มภูมิต่อไปนั่นในปัจจุบันแล้วก็ค่อยละบาปทำละบาปทำบุญละ บาปบำเพ็ญบุญละชั่วทำดีตลอดตลอด เคยกินเหล้าก็หยุดเทศกาลสงกรานต์ดีไหมถ้าไม่หยุดก็ผ่อนไป เคยสวนเสียทางด้านอื่นก็กลับบ้านถ้ามีพ่อมีแม่ก็ไปกราบพ่อกราบแม่ รวมวงสาคนาญาติรวมวงพี่วงน้องดีไหม นี่จะสวนเสหาก็จะพ่อพี่พ่อน้องเรามีความสุขนานๆทีได้เจอกันหยุดการงานมาสวนเสหากันเอาพอดีพอดีให้เป็นกามคุณอย่าให้เป็นกามโทษนั่น มันก็เป็นบุญเป็นกุศลทั้งนั้นนะลูกก็ค่อยเป็นค่อยไปค่อยทำไปทางโลก เพราะเรามีภาระที่จะต้องทำการที่จะสมบูรณ์บริบูรณ์ด้วยที่เรียกว่าศีลวิสุทธิมันก็ยังเป็นไปไม่ได้แต่ก็ให้เพียรพยายามนะเรียกว่าเป็นบุญเป็นกุศลของพวกเราชาวพุทธทั่วโลกที่พึ่ปฏิบัติเนี่ย ไม่ใช่ว่านี่เราจะยกหางตัวเองไปข่มคนนั้นคนนี้นะเนี่ยพูดให้ฟังอันนี้ก็ทำมาแล้วไง ไม่จะบอกไม่ได้บอกว่าเรานี่พูดปฏิบัติเร็วๆตามๆมาก่อน <coughs> พอเราพูดขึ้น ทางด้านหมู่คณะหรือบาสิกาก็ชัดเราขึ้นมาบอกว่าเรานี่ก็ยกหางตัวเองนี่ไปข่มคนนั้นข่มคนนี้ว่า พ่อไม่ได้เป็นวัวเป็นควายไม่ได้เป็นหมานะลูกนะเราเป็นพระเป็นสมณะที่สมบูรณ์คือเอาคุณงามความดีออกเผยแผ่ ผิดได้หรือ ก็ฟังให้มันเป็นธรรมนะลูกนะอย่าพากันฟังเป็นอธรรมที่ นั่นแล้วก็พูดถึงเรื่องบุญกุศลที่เราได้สร้างมาตั้งแต่ที่เป็นฆราวาสมาเนี่ยนั่น ใช่ศีลเรายังไม่บริสุทธิ์ที่เรียกว่าศีลวิสุทธิยังไม่เกิดแต่ก็เพียรพยายามได้เป็นฆราวาส จนนู่น นั่นในบั้นปลายสุดท้ายก่อนที่จะออกบรรพชาคำว่าศีลวิสุทธิเกิดแล้วนั่น สมบูรณ์บริบูรณ์ นั่นจะเป็นศีล5ศีล8ศีล10ศีล227สมบูรณ์บริบูรณ์ตั้งแต่เป็นฆราวาสก่อนที่ออกบรรพชานั่นแล้วก็พูดให้ฟังก็ลองทำดูที่ ไม่ได้พูดว่าเรานี่ไปยกขางข่มคนนั้นคนนี้เนี่ยประมาทคนนั้นคนนี้เรียกว่าถุยน้ำลายใส่คนนั้นคนนี้ว่าตัวเองเด่นตัวเองดีก็เหมือนที่พวกเธอทั้งหลายแหวเข้ามาก็สาธุที่รับฟังธรรม ก็ฟังธรรมไม่ตามฟังให้เป็นนะลูกนะ อย่าฟังธรรมให้เป็นอธรรมที่ให้เป็นฟังเป็นธรรม อย่าทำบุญให้เป็นบาปอกุศลที่ลูกนี่ไม่เป็นบุญกุศลนะที่พูดนี่ ก็เป็นคุณงามความดีที่หลวงปู่หลวงตาได้เพื่อปฏิบัติมาได้เป็นฆราวาสถ้าอยากรู้อยากเห็น อย่าเพิ่งแหวนะลูกนะหรือแหวมาแล้วถ้าอยากรู้เห็นก็ไปบ้านบุ่งหวาย ไปถามดูที่ว่า พระรูปนี้สมัยที่เป็นฆราวาสเป็นคนยังไง นั่นก็การที่จะสอนคนเนี่ยเราก็ต้องสอนตัวเองเสียก่อนไม่ใช่หรือที่พระพุทธเจ้าทรงบัญญัติแล้วนะติตนก่อนแล้วก็สอนผู้อื่นจึงไม่เดือดร้อนภายหลังติตนดีแล้วค่อยสอนผู้อื่นให้ปฏิบัติตามเนี่ย ไม่ใช่ว่าได้ยินได้ฟังเราเทศแล้วก็แหวกันแหวกันเข้ามาดังที่เป็นทุกวันนี้นั่นก็สาธุที่ฟังนะ ก็ยกไว้เรื่องนั้น มันก็ธรรมดาแล้วก็มีดีมีชั่วคู่กันเราไม่เข้าไปก้าวก่ายนะแม้แต่พระตถาคตเจ้าเราก็ยังมีผู้ที่ติฉินนินทาพระองค์อยู่นี่เราก็ไม่เข้าไปก้าวก่ายเรื่องนั้นนั่นผู้ฟังเป็นธรรมก็มีผู้ฟังเป็นอธรรมก็มีแล้วก็สาธุทั้งสองนั่นแหละ เราไม่รับทั้งสองนะ ทางด้านดีและด้านไม่ดี เพราะเราสอนด้วยความเมตตาเราสอนด้วยความเป็นจริงที่เราได้ทำมา ตั้งแต่เป็นฆราวาสมาเนี่ยว่าเราได้บุญได้กุศลเต็มเม็ดเต็มหน่วยเราไม่เคยทำให้พ่อแม่เดือดร้อนนะเห็นไหม ในเมื่อบวชมาแล้วมันก็ไม่ต้องไปพูดถึงนะลูกนะ นั่น พ่อเราแม่เรา ก็คือพระพุทธเจ้านั่น เราละทางโลกแล้วเดี๋ยวนี้เรามีพ่อมีแม่เดียวก็คือพระพุทธเจ้าพระพุทธเจ้าก็ตรัสแล้วนี่ มีในพระรูปหนึ่งที่ออกจากศาสนาพราหมณ์มา ถ้าจะพูดถึงนะในพระสูตรไหนก็พากันค้นเอานะ คือสูตรไหนก็ค้นเอาด้วย ในพระไตรปิฎกนั่นแหละ800 เล่ม แล้วก็ในพระไตรปิฎกฝ่ายมหายานด้วยไปเปิดเอานะ ที่มีพราหมณ์ที่ออกมาบวช แล้วก็คิดถึงแม่ที่ คิดถึงพ่อคิดถึงแม่อ้าว นี่เขานี่ก็ว่าอย่างนั้นว่าอย่างนี้เธอไม่มีพ่อไม่มีแม่แต่บวชมาแล้วอยู่เดียวดายทำนองนี้แหละพระพุทธเจ้าก็เกิดความเมตตาสงสาร ก็เลยเข้าไป หากลุ่มนั้นที่เป็นพระด้วยเป็นเณรด้วยที่เป็นเณรรุ่นใหม่ คิดถึงแม่ที่ก็บวชมาเป็นเณรคิดถึงแม่ เป็นพระก็บวชมาก็เป็นพระใหม่ๆก็บวชอายุเพิ่ง20 ปีก็เพิ่งบวชใช่ไหมล่ะเราคิดถึงแม่อ้าวก็ประชุมกันที่ระหว่างเณรระหว่างพระที่บวชใหม่ได้คิดถึงแม่นี่เราออกจากบ้านมาเคยอยู่สุขสบายทำไมมาทุกข์ยากลำบากอยู่อย่างนี้เราไม่มีพ่อไม่มีแม่ขาดที่พึ่งแล้ว พระพุทธองค์ก็ทราบนั่น ด้วยญาณของพระองค์พระองค์จึงเสด็จไปโปรด เอานะ พวกเธอทั้งหลายลูกทั้งหลายนะอย่าไปคิดว่าพวกเธอไม่มีพ่อไม่มีแม่นะนั่นเห็นไหมล่ะในพระสูตรนั่นนะพวกเธออย่าไปคิดว่าพวกเธอไม่มีพ่อไม่มีแม่นะ นี่บอกเข้ามาในธรรมในวินัยก็เป็นธรรมวินัยอันเดียวกัน บวชมาในพุทธศาสนาก็เป็นธรรมวินัยอันเดียวกันมีพ่อมีแม่ ผู้เดียวกันองค์เดียวกันก็คือเราตถาคตนั่นอย่าไปคิดว่าเราตถาคตเป็นอย่างอื่นนะนี่เราจะเป็นพ่อเป็นแม่ให้พวกเธอนะ พูดกับสามเณรแล้วก็พระใหม่กลุ่มนั้นนะถ้าจะไม่ผิดนะไปศึกษาเอานะค้นพระไตรปิฎกทุกใบนั่นแหละทุกเล่มนั่นแหละเราศึกษาดูอ๋อก็ลงใจนี่ว่าทำไมเราจึงเทศเรื่องนี้ ก็อยู่ในธรรมอยู่ในวินัยเราจึงเทศ นั่นเพราะพระพุทธเจ้าผู้เป็นพ่อผู้เป็นแม่นี่เราละทางโลกมาแล้วพ่อแม่เราก็ละมาแล้วเราก็จะเอาพ่อแม่พ่อองค์เดียวก็คือพระพุทธเจ้าเป็นทั้งพ่อทั้งแม่เรา นั่นเมื่อพ่อแม่ของเราตายจากเราไปก็พ่อแม่ก็คือธรรมก็คือวินัย เมื่อพ่อตายจากลูกอย่าคิดว่า พ่อนี้ไม่อยู่กับลูกนะ ธรรมวินัยนั่นแหละเป็นตัวแทนของพ่อเมื่อพ่อตายจากลูกแล้วนะ ถ้าเคารพพ่อพึงปฏิบัติตามถ้าเคารพพ่อพึงรักษา ปฏิบัติตามดูแลปกป้องรักษาเทิดทูนไว้เหนือเกล้าเหนือกระหม่อมและปฏิบัติตามนั้นลูกก็จะได้ดีทุกคนเมื่อเคารพผู้เป็นพ่อนั้นจะว่าไงเนี่ยหลวงปู่เปให้มันละเอียดขึ้นนะ อาจจะไม่ได้แปลถึงละเอียดขนาดนั้นแต่เราแปลอย่างละเอียดขึ้นมานี่พูดให้ลูกให้หลานฟังทั่วโลกก็ฟังนะ บางกันนี้เราจะยกเราขึ้น เพราะเราได้กระทำดีกับพ่อกับแม่มา เนี่ยตัวอย่างที่ดีมีค่ากว่าคำสอนนั่น การที่จะนำหลักคำสอนของพระพุทธเจ้ามาเผยแผ่เราก็ต้องประพฤติปฏิบัติมาก่อนไม่ใช่หรือเราก็ติตัวเองดีแล้ว สอนตัวเองดีแล้วก็ติคนอื่นคอยสอนผู้อื่นให้ปฏิบัติตามนี่นั่นก็สาธุหน้าที่ฟังนะนั่นจะเป็นใช้ชื่ออะไรก็ตามนะ พ่อก็สาธุด้วยเพราะไม่ก็ไปก้าวก่ายนะนี่ก็คือธรรมคือวินัยอย่างนั้นเราไม่ได้ไปโกรธไปโคตรใครนะไม่มี ถึงกันบางกันเราจะเผ็ดร้อนแต่ไม่มีนะ นั่นเป็นกำลังธรรมที่ออกเพื่อโลกเพื่อสงสาร ไม่มีแล้วบอกว่าเราเรียนแบบครูบาอาจารย์รูปนั้นไม่มีนะ นี่ก็คือใจเราเป็นอย่างนั้น เราเพื่อปฏิบัติมาแบบนี้ตั้งแต่เป็นฆราวาสมาโน่น หลายสิบปีตั้งแต่อายุ20 ปีนั้นเราปฏิบัติมา นั่นจนถึง30กว่าปีที่เราออกบรรพชา เพื่อมรรคเพื่อผลเพื่อหลุดเพื่อพ้นโดยสถานเดียว ก็ตั้งแต่อายุ20 ปีเราปฏิบัติมาจนถึง30 ปีก็ดูที่กี่ปีล่ะ30 กว่าปีดูที่20 ปีจนถึง30 กว่าปีเดินจงกรมนั่งภาวนาสวดมนต์ไปพระทำวัดเช้าทำวัดเย็นตลอด นั่นยกเว้นมีภาระมากที่ไม่ได้ทำวัดเช้าและไม่ได้ทำวัดเย็นเพราะสถานที่ไม่สมควรนั่น หรือถ้าเราไปงานนี้ เราวางของทุกสิ่งทุกอย่างแล้วก็ไปนั่งอยู่ในป่าช้านั้นเราทำวัดเช้าทำวัดเย็นของเราตลอดนี่เนี่ยนี่พูดให้ฟัง จะบอกว่าเรานี่ไปยกหางแล้วก็เทศข่มคนนั้นคนนี้ประทุษร้ายคนนั้นคนนี้ว่าคนนั้นคนนี้ ก็แล้วแต่ใจคิดนะ ก็แสดงว่าพวกเธอทั้งหลายไม่เคยทำคุณงามความดีเลย เนี่ย พระพุทธเจ้านี่อุบัติขึ้นนะลูกนะก็เพื่อเอาคุณงามความดีที่พระองค์ได้สั่งสมอบรมบารมีมาเป็นสี่อสงไขยแสนมหากัปและประพฤติปฏิบัติตนแล้วตั้งแต่ครองฆราวาสจนเข้าสู่เพศบรรพชิตบรรพชานั่นและจนตรัสรู้เป็นโพธิญาณ พระองค์ก็นำแบบแผนที่พระองค์ได้ประพฤติปฏิบัติตั้งแต่เป็นฆราวาสจนถึงออกทรงผนวชและจนถึงทำเพียรขั้นโสสุดโสเป็นโสตายสลบสามหนปางตายนับไม่ถ้วนจนตรัสรู้เป็นโพธิญาณขึ้นมา พระองค์ก็นำนั้นมาสอนพวกเราสอนพวกเราจนถึงปัจจุบันจะว่าไงนั่น เดี๋ยวพวกเราก็ประพฤติปฏิบัติตามนั้นเมื่อได้ดีแล้วก็นำหลักคำสอนของพระเจ้ามาเผยแผ่ผิดด้วยหรือ อย่าพากันจิตเป็นศิษย์พระเทวทัตนะลูกหลาน รวมตัวกันไม่ดีหรือ สามัคคีกลมเกลียวกันเป็นหนึ่งเดียวกันไม่ดีหรือลงที่ธรรมที่วินัยไม่ใช่ว่าสามัคคีกลมเกลียวอย่างอื่นนะสามัคคีกลมเกลียวก็รวมกันที่ธรรมที่วินัย เอาธรรมเอาวินัยเป็นพ่อเป็นแม่นั่นเป็นที่กราบที่ไหว้นั่นเป็นที่ฝากเป็นฝากตายนั่นรวมกันที่ธรรมที่วินัยไม่ดีเหรอ ถ้าเรานั้นไปเคารพพระรูปนั้นรูปนี้นั่น ไปประพฤติปฏิบัติตามสายนั้นสายนี้โดยที่ไม่มีธรรมไม่มีวินัยครองใจมันจะเหมือนการทำสังฆเภทนา เพราะพุทธเจ้าพ่อเราแม่เราก็มีพระองค์เดียวศาสนานี้เป็นศาสนาพุทธนะไม่ใช่ศาสนาของครูบาอาจารย์รูปนั้นรูปนี้ นั้นกิริยาท่าทางของครูบาอาจารย์รูปนั้นรูปนี้ก็แล้วแต่อุปนิสัยวาสนาบารมีขององค์ท่านนะแต่ถ้าองค์ท่านยังเคารพซึ่งธรรมซึ่งวินัยก็ถือว่าองค์ท่านประพฤติปฏิบัติตามเป็นสังฆังสรณังคัจฉามิไม่ใช่หรือ นั่น ถ้ากิริยา มารยาทขององค์ท่านเป็นบ้อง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  และองค์ท่านไม่เอาธรรมไม่เอาวินัยมาเพื่อปฏิบัติก็สมควรที่จะใช้จิตใช้กำลังใช้ปัญญานะพวกเรานะ ไม่ใช่ว่าจะเอาใจนั้นใจนี้เป็นครูเป็นบาเลยเราเอาธรรมเอาวินัยไม่ดีหรือแตกแยกกันทำไม พ่อเราแม่เรามีพระองค์เดียวก็คือพระพุทธเจ้าอันนี้พ่อเทศในโลกให้หลานฟังทั่วโลกนะ อยากเห็นความสามัคคีปองดองเป็นหนึ่งเดียวกันในพุทธศาสนา ไม่อยากเห็น ความคิดที่ต่างหากเป็นความคิดที่ต่างนานาจิตตังแต่ก็ขอให้อยู่ในธรรมในวินัยได้ไหม นั่นไม่ใช่ว่าจะเทศอะไรขึ้นไม่ถูกจิตถูกใจตัวเองก็แหวกกันเข้ามาแหวกกันเข้ามามันเหมือนกับการทำลายบุญของตัวเองมันไม่ดีลูกนั่น อันนี้เราไม่เข้าไปก้าวก่ายหรอกและก็ไม่ได้ยกหางเพราะหลวงปู่ไม่ใช่วัวไม่ใช่ควายไม่ใช่หมูไม่ใช่หมานี่ หลวงปู่เป็นพระเป็นสมณะที่สมบูรณ์บริบูรณ์เพราะเจตนาบวชมาก็เพื่อละกิเลสเพื่อมรรคเพื่อผลเพื่ออรหันตผลโดยถ่ายเดียวนะนี่ขอให้ลูกหลานทั่วโลกเข้าใจด้วย เรื่องการทำคุณงามความดีแล้วก็ทำมาแล้วอย่างสมบูรณ์โชคโชน ตั้งแต่เป็นฆราวาสมาก็เลยนำคุณงามความดีตัวนี้มาเผยแผ่มันก็ไม่ได้ผิดตามธรรมตามวินัยนี่ ถ้าเราเอาความชั่วมาเผยแผ่ผิดทุกผิดตามธรรมตามผิด ตามหลักคำสอนแน่นอนไม่สงสัยนะอันนี้เราคุณงามความดีมาเผยแผ่ไม่ได้ผิดนะไม่ได้ผิดตามหลักคำสอนของพระพุทธเจ้าแต่ถ้าเราเอาความชั่วมาเผยแผ่ ทำลายหลักคำสอนของพระพุทธเจ้าผิดแน่นอนไม่สงสัย นั่น สอนพระพุทธเจ้าสอนให้ละกามแต่พวกเราสอนให้เสพกามผิดไหมล่ะ นั่นพระพุทธเจ้าสอนให้ละความโลภความโกรธความหลงแต่พวกเราสอนให้เพิ่มพูนพอกพูนความโลภความโกรธความหลงทิฏฐิมานะผิดหรือถูกพิจารณานะ นี่พูดให้ลูกให้หลานฟังให้เข้าใจเรื่องธรรมะบ้าง ไม่ใช่ฟังแล้วไม่ถูกจริตนิสัยตัวเองก็หาเรื่องหาราวเข้ามา มันไม่ถูกต้อง อันนี้พูดให้ลูกให้หลานฟังนะทั่วโลกก็ฟังด้วย การที่จะสอนคนอื่นเราก็ต้องสอนตัวเองเสียก่อน การที่จะตำหนิตีเตียนคนอื่นก็ต้องตำหนิตีเตียนตัวเองซะก่อนนั่นถ้าตำหนิตีเตียนอย่าเอาจริตนิสัย หรือว่าทิฏฐิมานะของตัวเองไปติเตียนนะ หลวงปู่ตีเตียนหลวงปู่ตีเตียนตามธรรมตามวินัยนะ อยากเห็นพระเรานี่เนี่ยทรงธรรมทรงวินัย อยากเห็นเณรทรงธรรมทรงวินัย อยากเห็นอุบาสกอุบาสิกาทรงธรรมทรงวินัยร่วมกัน รักษาไว้เทิดทูนไว้ซึ่งธรรมซึ่งวินัยไม่อยากเห็นทะเลาะเบาะแว้งกันว่าสายนั้นสายนี้อาจารย์กูเป็นอย่างนั้นอาจารย์กูดีเลยกูประเสริฐไม่อยากเห็นไงมันเป็นการทำสังฆเภทนาพี่นานะลูกหลานนะผู้ที่ขอโอกาสแชร์ก็สาธุด้วยนะ อาจจะมีผู้ที่ดี ผู้ที่ประพฤติปฏิบัติตนเอาพระพุทธเจ้าเป็นพ่อเป็นแม่ เหมือนหลวงปู่หลวงตาผู้นั้นก็จะเข้าใจเรื่องธรรมะมากขึ้นนั่นอานิสงส์ห้าในการฟังธรรมก็จะเกิด อันนี้เราไม่ได้ออกจากธรรมจากวินัยนะ เทศกันไหนก็ธรรมก็วินัยเทศกันไหนก็เพื่อมรรคเพื่อผลเพื่ออรหันตผลโดยถ่ายเดียวเพราะเจตนามาอย่างนั้นใครจะว่าไงก็ตามนะเราไม่เข้าไปก้าวก่ายเราต้องการเป็นพระอรหันต์ในปัจจุบันชาตินี่เราไม่ต้องการที่จะก่อภพก่อชาติในการเวียนว่ายตายเกิดอีกนี้ขอให้ลูกให้หลานทั่วโลกเข้าใจด้วยนะ วันมหาสงกรานต์เนี่ยวันนี้เป็นวันที่สองแล้วก็สมควรยิ่งที่จะทำน้ำ ให้เป็นประโยชน์อย่าทำน้ำให้เป็นโทษสิลูกนั้นน้ำภายนอกโสดสงล้างสะอาดชำระร่างกายให้สะอาดหมดจดล้างน้ำภายในน้ำบุญน้ำกุศลที่เรียกว่าศีลบริสุทธิ์สมาธิบริสุทธิ์ปัญญาบริสุทธิ์ก็ชะล้างจิตใจให้บริสุทธิ์พุทธผ่องที่ลูกนั้น นั่นจะพูดอะไรก็เอาธรรมเอาวินัยเป็นใหญ่ที่จะเทศเรื่องอะไรก็เอาธรรมเอาวินัยเป็นใหญ่จะออกจากธรรมจากวินัยได้ยังไงล่ะ และจะมาตำหนิติเตียนหลวงปู่ว่าหลวงปู่ยกหางคบยกหางตัวเองข่มคนนั้นข่มคนนี้อันนั้นมันเป็นความคิดที่ผิดนะลูกหลานมันเป็นมิจฉาทิฏฐิ ก็ฟังที่ทำวินัยทางนั้นทำวินัยทางนั้นไม่ได้เอาอย่างอื่นเข้าไปนี่ลูกนี่ นั่นถ้าเราจะตำหนิติเตียนคนอื่นแล้วก็เอาธรรมวินัยตำหนิติเตียนนี่ เราอยากเห็นเป็นเราอยากเห็นพระแท้เนี่ยเราอยากเห็นสามเณรแท้อยากเห็นบาสุกาแท้ที่อยู่ตามธรรมตามวินัยสมบูรณ์บริบูรณ์สามัคคีกลมเกลียวกันที่ธรรมที่วินัยที่พ่อรูปเดียวก็คือพระพุทธเจ้าที่พ่อพระองค์เดียวก็คือพระพุทธเจ้า นั่นไม่ได้ไปว่าไปยุ่งเหยิงอย่างอื่นนี้นา นั่นฟังให้เป็นนะลูกนะ อย่าให้เป็นอธรรมในจิตในใจของตัวเองมันจะเป็นบาปอกุศลในช่วงเทศกาลมหาบุญมหากุศลที่เรียกว่ามหาสงกรานต์นะเนี่ยรู้จักกาลเทศะอาบสงน้ำให้สะอาดสะอ้านภายนอกนี่ก็คือน้ำภายนอกน้ำภายในก็นั่นแหละอำนาจบุญอำนาจกุศลที่เกิดจากการรักษาศีลอำนาจบุญอำนาจกุศลที่เกิดจากสมาธิอำนาจบุญอำนาจกุศลที่เกิดจากปัญญาหรือทานศีลภาวนาถ้าจะพูดถึงนะคือทางโลกอย่างขั้นต่ำก็เรียกว่าอำนาจบุญเกิดจากทานอันอำนาจบุญเกิดจากการรักษาศีลอำนาจบุญเกิดจากการภาวนานั่นทานศีลภาวนาก็เหมือนกับศีลสมาธิปัญญาก็เหมือนกันทานต้องบริสุทธิ์ด้วย นั่นที่บอกว่าทานวิสุทธินี่หลวงปู่ตั้งขึ้นเองนะ ทานวิสุทธิทานที่บริสุทธิ์ นั่นศีลวิสุทธิภาวนาวิสุทธิหลวงปู่ตั้งเองนะที่เรียกว่าทานวิสุทธิก็ทานบริสุทธิ์นั่นแหละนี่เตรียมตัวซะลูกนี่เพราะว่าเป็นเทศกาล วันมหาสงกรานต์ให้รู้จักน้ำใช้น้ำให้เป็นประโยชน์ทั้งภายนอกและภายในนั่นน้ำที่เป็นโทษก็จะเป็นโทษนะลูกนะ ถ้าน้ำทำน้ำภายนอกให้เป็นโทษก็จะเป็นโทษทำน้ำภายในให้เป็นโทษมันก็จะเป็นโทษนะ นี่ทำน้ำภายนอกให้เป็นประโยชน์ละชะล้างสิ่งปฏิกูลโสโครกออกจากร่างกายให้ร่างกายมันชุ่มเย็น แล้วก็เอาอำนาจทานอำนาจศีลอำนาจภาวนาที่เรียกว่าทานวิสุทธิหลวงปู่ตั้งเองนะแต่ว่าศีลวิสุทธินี่มีแล้วก็ภาวนาวิสุทธินี่ก็มีเพื่อเป็นมหาบุญมหากุศลในวันมหาสงกรานต์ลูกก็จะมีความสุขชุ่มเย็นทั้งปัจจุบันและอนาคตขอโมทนาลูกสาธุช่วงเทศกาล สงกรานต์นะลูกนะ วันแรกผ่านไปแล้ว